ที่เจอิติปิโสภะควาอรหังสมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปโนสุขตโลกาวิทูอุณุตโรปุริสธรรมมะซาราทิสัพถาเทวยบะมนุษยานังพุทโธภะควาติสวาขาโตภะควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ ส, binary, ad, สุปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวะกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวะกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวะกสังโฆยะทิทังจัตตาธิโภติสยยุคานิอาฏฐานปุริสักุกะลา มีสัพพะวะโตสัพพะสังโฆอาหุเอโยปาหุนเอโยทักขิเนโยอัญชลีการณิโยอนุตตะรังบุญตะเขตังโลกะสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะโปทันจัมหาราชาถวังมังโปสันตุโนทีปังกาเรเทวสุ โพเสติกินชิเทโเนสโกปัญจะทศสมิงกินในวาทตาปิยังกันตังสาริบุตโตภวันตุเมสิทธิลาพังชยาณเยมณีกินดาปิยังจะธนทะนังสัพเพชนาะ,ะหูชนาปิยังมะมะสาก,กัตตวาพุทธารตนางโอสัทางอุตมังวรัง อีตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชนโสธินานัตสันตุปัตถวาสัพเพตุขาบูปสะเมนตุเตสักกัตตวาธรรมารตนังโอสถทางอุตมังวรังปะริลาหูปะสัสมานังธรรมเตชนโสธินานัตสันตุปัตถวาสัพเพพยาบูปสะเมนตุเตสักกัตตวาสักขารตานนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุ่นเนยยังปาหุนเนยยังสังคเตเศเชนสุทินานับสันตุปัตถวาสัพเพโรคาภูปสเมตเตตีอิติปิโสภะควาอรหังสมาสัมพุทโวิวชาจารณะสัมปันโนสุพโตโลกาวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมมาซาราติสัทธาเทวมนุษย์านังพุทโธภะควาติ สวากาโตภะคะวะตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาภูวิญญุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆยาทิถังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสักุะลา เอสาพากาวตสซาวกัสังโฆอาหุนเอโยปาหุนเอโยทักเกนเอโยอัญชลีกรณนโยอนุตตรังบุญยเขตังโลปสาติจินนามณียปียงมันตังยะสังฆาสังโฆนังอุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโทตันจะมหาราชาตะวังบางโพสัตถุโนทีปังกาเริเทวสุโพเส จิกินจิเทวเยสโุโปัจชังทัสมิงกินนีวาทตาปิยังกันตังสาริบุตรโตภวันตุมีสิทธิลาภวังเจยานเยีมณีจินดาปิยังจะัทธะนังสัพเพชนาภะขุชนาปิยังม,าม,ามาะมะสักกัตตวาพุทธรัตานังโอสถทางอุตตังวรังหิตตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชีนะตทินา นัดสันตุปัตถวาสเพตุขาวูปสเมตุเตสักกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหูปะสัมภนังธรรมเตเชนสุทินานักสันตุปัตถวาสเพพยาวูปสเมตุเตสักกัตตวาสักครัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนเอยยังปาหุนเอยยังสังคเต เชนะโสทินานัสันตุปาทวาสเพโรคาวุปสเมตุเตอิติปิโสปะควาอรหังสมาสัมพุทโววิจารณาสัมปโนสุตโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาราธิสัตธาเทวะมรุสานังปุทโวปะควาติ สวาขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิกะโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยาติธังจัตตาริปุริสสัพพะกานิอัพภาปุริสสัพพะกาลา เอสักภะขอมตุสักภะกสังโฆอาวุณเยโยปาวุณเยโยทักขิเนโยอันชลีกะลังโยอนุตตรังบุญญะเกตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโกนังอุปัสสติสินีหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโกตันจัมหาราชาตวังมังโปสัต ุโนทิปังกาเริเทวสุโกเสติกินจิเทวเยสโกปัตฉังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิธิลาพังชยานะเยมณีจินดาปิยังจากทนานังสัพเพชนาพรหูชนาปิยัง,งะะปิยังมะมะสักกัตตะวาพุทธรัตนังโอสาทังอุตมังวรัง ตังเทวมนุษยานังพุทเตชีนสูทินานัตสันตุปัตตวาสเพตุขาวูปัสมนตุเตสักกัตถวาธรรมรัตนังโอสะทางอุตตะมังวรังปะริลาหูปะสมันนังธรรมเตชีนะสูทินานัตสันตุปัตตวาสเพเมยาพยาวูปัสมนตุเตสักกัตถวาสังขาร ตะนางโอสัตถังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเตชนโสวชินานัตสันตุปัตถวาสเพรโรคาวุปสาเมนตุเต